สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็มีข่าวสาร มา แนะนำนะครับสำหรับ น้องที่จะ ของพี่จะขอเป็นระบุเป็น 2 กลุ่มแล้วกันนะครับ ก็คือกลุ่ม ที่จบวิศวะ แล้วก็กลุ่มที่จบวิทยาศาสตร์ จะมีวิทยาศาสตร์กับกกับขนะครับ <coughs> กเนี่ยก็จะเป็นสายเทคสายคำนวณนะครับ ข่าวดีก็คือเดี๋ยวจะมีประกาศนะครับ ช่วงเดือนพฤศจิกาเนาะอันนี้ประกาศไว้ตั้งแต่เนิ่นๆทำไมถึงมาคุยตั้งแต่เนิ่นๆเนื่องจากว่า ตอนที่พี่สอบเองอะนะครับ พี่ ตั้งใจแล้วล่ะดูข้อมูลมานะครับ หลังจากจบวิศวะมาก็ ดูข้อมูลมาแล้วก็เริ่มอ่านหนังสือตอนบวชตอนเดือนตุลานะครับ ทีนี้เนี่ยกว่าจะอ่านหนังสือนี่ตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภาสอบนะครับ ก็ประมาณ 5 เดือนนะครับ อันนั้นเนี่ยก็เลยมาแจ้งไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ เพราะว่าสนามนี้ไม่ใช่สนาม <laughs> มันเป็นสนามกลางที่แบบแข็งนะครับ ของในร้อยของทบนะครับ โอเคเนาะก็เดี๋ยวมาแนะนำนะครับว่าแต่ละกลุ่มนะครับ กลุ่มหนึ่งเนี่ยก็คือกลุ่มวิศวะมีวิชาอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกก็จะมีความรู้ เกี่ยวกับยศนะครับ อันดับที่ 2 ก็ภาษาไทย อันดับที่ 3 ภาษาอังกฤษ อันดับที่ 4 วิชาความรู้ทั่วไป อันนี้อาจจะรวมพวกอาจจะเป็น aptitude หรือว่าวิชาคณิตศาสตร์แบบเหมือนตำรวจ หรือว่ากพอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็อันที่ 5 ก็จะเป็น ในข้อสอบการเมืองการทหารเศรษฐกิจสังคมอาเซียนนะครับ อันนี้ก็เป็น pattern ทั่วไปนะครับ <coughs> อันนี้น่าจะสอบเหมือนกันทุกกลุ่มนะครับ ทีนี้ต่อไปถ้าเป็นกลุ่มวิศวะก็จะมี กลศาสตร์นะครับ คณิตศาสตร์นี่คณิตศาสตร์น่าจะเป็นพวกแคลคูลัสคณิตศาสตร์มปลายเอนทรานสมัยนั้นเอนทรานนะพวก TCAS อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ ความรู้ทางสถิตินะครับ stat นะครับ แล้วก็เขียนแบบด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ก็คือ AutoCAD พวกนี้นะครับคำสั่งอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็เทคนิคการเขียนแบบเบื้องต้นอันนี้ง่ายนะครับ แล้วก็ ความรู้ความทั่วไปเกี่ยวกับระบบไฟฟ้านะครับ อันนี้เป็น สาย วิศวะกลุ่มหนึ่งนะครับ ส่วนกลุ่ม2ไม่ใช่ครับ กลุ่มวิทยาศาสตร์ที่เป็นกลุ่มภาคกกลุ่มกนะครับ ก็จะเพิ่มเติมมาก็คือเป็น ฟิสิกส์เคมีชีวะนะครับเข้ามานะครับ โอเคแล้วก็ ฝากไว้นะครับ ว่าเผื่อเราจะเตรียมตัวสอบอะไรยังไงนะครับกลุ่มแต่ละกลุ่มเนาะก็ลองไปเช็คดูตำแหน่งของตัวเองตรงหรือเปล่าวุฒิของตัวเองตรงหรือเปล่านะครับ สามารถเช็ควุฒิได้ตามเว็บไซต์ของยศเลยนะครับ ตอนนี้พี่ก็เช็ควุฒิอยู่นะครับ แต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยมีปัญหาได้เป็นวสบนะครับ ส่วนพวกที่มีปัญหาอาจจะเป็นพวกทรบนะครับ เทคโนโลยีบัณฑิตอะไรเงี้ยนะครับวสบไม่น่าจะสอบได้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะว่าขอลองเช็คดูนะครับว่าได้หรือเปล่าเนาะ โอเคนะครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณหมดด้วยนะครับ ก็เผื่อใครสนใจนะครับสำหรับคอร์สก็ เปิดแล้วแหละนะครับ เพราะว่ามีคนเรียกร้องมานะครับคิดว่าจะเปิดแล้วถ้าครบ 10 นายก็จะเปิดนะครับสำหรับ กลุ่ม 1 วิศวกรรม แล้วก็กลุ่ม 2 วิทยาศาสตร์กนะครับโอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ